สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาขายของนะครับตอนนี้มีคนซื้ออยู่นี่เราเรานี้อยู่นะครับ นี่ นี่นะครับผมนี่เราขายตุ๊กตาด้วยนะมีที่จะมีตุ๊กตานิรินด้วย นี่ไงตุ๊กตานิรินใช่ไหม อันนี้ตุ๊กตานิรินใช่ไหม สาม จำไม่ได้ โอเค นี่อันนั้นนี้ก็เหมือนจะเป็นของนี้เลยเหมือนกันไอหมูเขียวด้วย หมูเขียว หมูเขียว นี่ นี่ นี่มีลำบูด้วย น้ำน้ำก็มีนะครับทุกคน ที่จีพีจีก็มี อ๋อหยิบบ้านนะครับ
ไก่ต้นไหนเนี่ยไม่เห็นอะไรแล้วไหนขายอะไร
นี่เสื้อนะคะวันนี้ หนึ่งร้อยบาทและอันนี้ก็ ห้าสิบบาทนะคะนี่ อันนี้ยี่สิบบาทถูกมากเลยถูกโคตรถูก อย่างถูก นี่นี่คือ ของที่เราของของของเรานะครับผม นี่มันนี่มีพัดลมด้วยนะ ที่จริงมีพัดลม มีพัดลมแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะจริงๆผมกำลังชาร์จอยู่เมื่อกี้แล้วก็เลยผมลืมเกือบลืมถ่ายคลิป ก็เลยถ่ายคลิปเลย ป๊าป๊าไปซื้อข้าวหน่อยหิว
โอเค
เดี๋ยวหนูเป็นคนเฝ้า
ป๊าป๊าเป็นห่วงให้หนูอยู่คนเดียวได้เหรอ
ได้หนูเฝ้าเองหนูเฝ้าเองอะ
ถ้าหนูอัดอะไรทิ้งไว้สายไปสายมาคนดูก็ปวดหัวหมดลูก เวลาถ่ายหนูต้องถ่ายนิ่งๆ
นี่ นี่ค่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย แม่ นี่คือชุดเก่าของผมนะ ชุดเก่าตอนผมเด็กๆ บ๊ายบาย ป๊าป๊าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับเป็นกำลัง